สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันจ้า พามาแต่กินแต่กาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟ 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 มา โอ้ย กาแฟหอมๆนะคะเนาะ มา เอื้อยนภามาหูบกาแฟเด้อจ้า ฮ่า มีแฮง มีแฮงเด้อค่ะ กินกาแฟตอนเช้าๆก็ได้เนาะ กาแฟมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ อากาศก็ดีดีค่ะ มื้อนี้อากาศเป็นอากาศดี แดดออก แดดออกแต่เป็นอากาศเย็นเด้อจ้ะเด้อ อากาศเย็นเด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นแสงแดดอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นตอนเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าแดดออกแบบนี้หมดมื้อก็ ก็เป็นถือว่าเป็นอากาศดีขนาดค่ะทางเฮือนเอื้อยนี่ แต่ว่ายังบ่ได้ผู้เว้านี่ยังบ่ได้ออกไปข้างนอกเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อากาศตอนนี้ก็ประมาณสักสององศาเนี่ยค่ะ สององศาเซลเซียส เพราะมันยังเช้าๆอยู่ จากนั้นมันก็เริ่มค่อยค่อยๆเริ่มขึ้นไป เมื่อวานนี้ประมาณตอนบ่ายๆก็แปดเก้า แปดองศา แปดเก้าองศา ก็หมดมื้อเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ถ้าบ่าย ค่อยบ่ายไปก็มันก็เป็นอากาศลดเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นอากาศเย็น ก็บ่ติหรอกค่ะเมืองหนาว เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องงั้น แต่ว่าเราอยู่ข้างในก็เปิดเครื่องทำความร้อนนะคะนำมันเฮือนมันก็อุ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างถ้าออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆด้วยจ้ะ ถ้าบ่ซั้นนั้นเป็นไข้ค่ะ ช่วงนี้ไอ้ตุ๊กตาก็อันมีแต่ไห้ค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ น้ำตาอันซึมซึมอยู่ เรื่องอันก็ต้องแจ้งข่าวกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเอื้อยได้บอกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วแม่นบ่ค่ะว่าอันสภาวะครอบครัวทางเฮือนเอื้อยมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ มีการเจ็บป่วยแล้วก็อันเจ็บป่วยนี่ก็คือว่าเอื้อยเอื้อยใหญ่บ่สบายค่ะ เอื้อยใหญ่บ่สบาย เป็นหลายเด้อค่ะ เป็นมาได้ประมาณสักเท่าไหร่ค่ะ ตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีๆอยู่เด้อค่ะ ก็คือว่าอันเป็นเมื่อย เป็นเมื่อยแล้ว อันก็เกี่ยวกับหัวใจเนาะค่ะเนาะเป็นเมื่อยเป็นเมื่อยเพิ่นก็อันแฟนมาก็เอาส่งโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ ส่งโรงพยาบาลก็ อาทิตย์แรกก็ดีดีอยู่ค่ะ ดีลูกหายใจบ่สะดวกอัน หายใจบ่คักสินี่เพิ่นก็ซอยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ใส่ท่อออกซิเจนเซอตือฮือว่างั้นเถอะไปแต่ค่อยดีขึ้นมาอยู่ก็ มันก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะที่เอ้ยใช้ให้ฟังเอ้ยก็บ่ย้อนไปเยอะเนาะค่ะเพราะว่ามันเอ้ยก็เว้าให้ฟังอยู่หลายคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบัดนี้ก็เอ้ยก็นำมาแจ้งข่าวเด้อจ้ะเด้ออัน เอ้ยของเอ้ยตุ๊กตานะเพิ่นเสียแล้วค่ะเพิ่นไปจากไปแล้ว จากไปโดยไม่มีวันหวนกลับเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วไปลับเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็ได้เฮาเอ้ยก็น่ะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไปแล้วไปลับเนาะค่ะเนาะ อัน คือบ่ได้กลับคืนมาอีกซิเนี่ยค่ะ การจากลาก็มีแต่ช่วงที่ว่าเราได้คุยกันเนาะค่ะเนาะตอนที่ว่าอันเพิ่นยังเว้าได้อัน ความรู้สึกอย่างมีก็สวัสดีกันไปกินกาแฟแล้วบ่เนี่ยค่ะเนาะเพิ่นสิชอบกินกาแฟกับอันน้ำมันมะพร้าวค่ะอันเอ้ยของเอ้ยตุ๊กตานี่ เพิ่นสิรินกาแฟตอนเช้าแล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าวเสิร์ฟไปอันช้อนอัน ช้อนชานึงเนาะค่ะเนาะช้อนชาอย่างแบบใหญ่ๆอยู่แล้วก็คนๆแล้วมันก็ดื่ม แล้วก็ช่วงเวลาที่อันกินกาแฟนี่ก็สิคุยกันค่ะ สิคุยกันเพิ่นก็สิกดหาเอ้ยหรือว่าโทรหากันหรือว่าอัดเสียงหากันเนาะค่ะเนาะอันนี้เอ้ยใช้ให้ฟังนะคะมันเป็นความทรงจำ ที่ว่าสิบ่ลืมเลือนเนาะค่ะมัน คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะเว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะก็โทรคุยกันมันก็สิบอกว่า มากินกาแฟนำกันเพิ่นบอกเพิ่นสิบอกเอ้ยแบบนี้ <laughs> เพราะเพิ่นรู้จักว่าเอ้ยชอบอันกินดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะโตเด้เพราะว่ากินแล้วบ่ยังได้จ้ะคุณแม่ว่าเอามากินแล้วก็คุยกันล่ะค่ะบัดนี้เป็นสิเหรอนอนหลับดีอยู่ว่าเมื่อคืนนี้ ก็ใส่กันค่ะลางเทื่อก็อากาศหนาวหิมะลงเนาะค่ะเนาะ สนามหญ้าเป็นฝอยน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะก็ใส่เป็นหมดเพิ่นก็บอกว่าทางเฮือนเอ้ยก็อากาศเย็นเนาะค่ะอากาศเย็นคือกันแต่ว่าเมืองที่เพิ่นอยู่หั้นเพิ่นอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะอยู่นำหุบเขา แต่ว่ามันก็งามเพิ่นบอกหั้นเป็นอากาศอีกแบบนึงต้นไม้เขียวชอุ่มดอกไม้บานเพิ่นบอกหั้น ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะอยู่หม้องเหลือเฮาก็ชอบหม้องหั้นเนาะค่ะเนาะก็เว้ากันตรงๆก็คุยกันนะคะเอิ้นก็ บัดนี้ก็ บ่ได้บ่ได้คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะที่เอ้ยอันใส่เอ้ยตุ๊กตาใส่ให้ฟังบัดนี้ก็การกินกาแฟก็คืออัน เอ้ยก็มีเพื่อนของ YouTube เนาะค่ะมากินกาแฟนำเนาะค่ะเนาะแต่สมัยนั้นเพิ่นเอ้ยเนาะค่ะเนาะกินกาแฟเพิ่นคุยนำสินะคะลางเทื่อเพิ่นก็เข้ามาทักค่ะเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าตัวลงคลิปแล้วบ่กินกาแฟหั่นเพิ่นบอกหั่น ก็มันก็เป็นความรักค่ะความรักของอัน สายเลือดเนาะค่ะเนาะของพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพ่อแม่เอยนี่เพิ่นบ่อยู่หึงแล้วเพิ่นไปนานแล้วค่ะ อันนี้ก็เอยผู้ใหญ่ไปค่ะ อันครอบครัวอันเฮือนเอยนี่มีอยู่หกคนค่ะ เสียไปก็อันนี้เป็นผู้ที่สองก็เหลืออยู่สี่คนเนาะค่ะเนาะ ก็เหลืออยู่อายผู้หนึ่งแล้วก็เอยสองคนแล้วเอยตุ๊กตานี่เป็นคนสุดท้อง ก็เหลืออยู่สี่คนสี่สามสาวกับหนึ่งชายเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ก็ว่าแต่ละคนก็อายุเป็นคุณโสหมดแล้วล่ะค่ะบ่ได้แม่นว่าเป็นนั้นวัยรุ่น เป็นคุณนั้นโสอันอายุ ก็หกสิบขึ้นไปแล้วเนาะค่ะเนาะมีแต่เอยที่ว่ายังบ่ฮอดว่าหั่นล่ะค่ะแต่เอยก็เป็นรุ่นคุณโสแล้วว่าหั่นเถอะ ก็ต้องมีแต่คำว่ารักกันเนาะค่ะเนาะก็คุยกันก็ตามภาษาที่ว่าสภาพแวดล้อมเราได้เจอกันก็เจอเนาะค่ะเนาะก็ส่วนมากขอบคุณอันมือถือแม่นบ่ค่ะที่ว่าพันเฮอเราได้มีโอกาสได้เว้ากันได้ทักทายกันตอนอันเช้าๆเนาะของบ่เช้าก็ของมื้อ อันไหนอัน ของแต่ละวันเนาะค่ะเนาะเขาคิดฮอดกันก็กดหาเนาะได้เห็นนั้นเห็นนี้เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ก็ถ่ายวิดีโอไปหากันเนาะค่ะเนาะแล้วก็อัดเสียงไปหากันซี้นะคะเอยเอยแฮ่งใช้ให้ฟัง เอยก็แจ้งข่าวเด้อค่ะเด้อว่าเอยของเอยตุ๊กตาเพิ่นเสียเพิ่นจากไปแล้วค่ะจนเพราะว่าเอ้าเราเป็นซิเหลอคือบ่บอกซี้นะคะ เพิ่นจากไปอันเมื่อวันศุกร์ วันที่สี่อัน มกรากุมภามีนาวันที่สี่มีนาเนาะค่ะเนาะตอนอัน ตอนเช้าๆค่ะประมาณตีสามกว่าตีสามตีสามกว่าๆเพิ่นเพิ่นจากไป หมดแรงก็คือว่าหัวใจไม่ทำงานเนาะค่ะเนาะเครื่องช่วยหายใจอันเตอก็ ช่วยบ่ได้ค่ะคือร่างกายเพิ่นหมดไปเองก็ คือว่าอัน การอำลาสิ้นสุดไปเนาะค่ะเนาะสิ้นสุดความเป็นคนแม่นบ่คะเราก็ต้อง เราก็ต้องอัน เข้าใจถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะมีเกิดก็ต้องมีจากเนาะค่ะเนาะมีเกิดเกิดก็ต้องมีตายแม่นบ่คะเกิดแก่เจ็บตายเนาะค่ะเนาะสำหรับเอยตุ๊กตานี่เขาว่าเกิดแก่แล้วก็จากไปเนาะค่ะเนาะเจ็บป่วยนี่บ่เฮอมีนี่มัน มันสิเฮ็ดได้อยู่บ่เราก็ต้องดูแลร่างกายแม่นบ่คะเพราะว่าเราก็บ่สามารถที่จะ อันเรียนรู้หรือว่ายังถึงว่าร่างระบบภายในร่างกายนี่มันเป็นสิเหลือแด่เนาะค่ะเนาะก็มีแต่หาสิ่งที่ดีๆเฮออันตัวเองดูแลตัวเองค่ะที่เอ่ยว่าดูแลตัวเองค่ะว่าถึงเวลาวันนั้นมาแล้วก็การจากลาก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนาะค่ะเนาะ เรื่องที่น่าเศร้าก็คือว่าไปแล้วไปลับค่ะบ่บ่มีวันหวนคืนสิ่นี้ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะคะ ก็เอ่ยแฮ่งไซให้ฟังค่ะก็เพราะว่าไทเอ่ยนี่มันอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะเฮาอยู่ต่างประเทศเฮาวัน เอ่ยของเอ่ยตุ๊กตานี่อยู่ตะวันออกเนาะค่ะเนาะอยู่ตะวันออกกลางเนาะค่ะเนาะ อัน เอ่ยตุ๊กตานี่อยู่ยุโรปนะคะการเดินทางการไปมาหากันก็ช่วงนี้มันเป็นอันนั้นก็มันก็ยากเนาะค่ะเนาะก็ยังดีที่ได้ มีโทรศัพท์ติดต่อกันเนาะค่ะเว้าตรงๆเนาะ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบเด้อค่ะเด้อก็คือความโศกเศร้าเสียใจนี่สุดยอดค่ะ เพราะว่า พันก็คือแม่เนาะค่ะเนาะ สุดยอดสุดยอดเลยค่ะสำหรับเอยนี่แต่ว่า เราก็ต้องเข้มแข็งเนาะค่ะแม่นบ่ค่ะเอยก็ต้องเข้มแข็ง เข้มแข็งเพราะว่าการจากลามันก็ต้องมาถึงอยู่ดีเนาะค่ะเนาะคำบ่เป็นพันก็เป็นเอยแม่นบ่ค่ะแม่นบ่มันก็ต้องเป็นแบบนี้คำบ่เป็นเพื่อก็คือว่าเป็นอยู่นิ่งๆต่างคนต่างมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็แฮ่งไซให้ฟังค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่เศร้าค่ะเอยก็เศร้าขนาดเอยไห้นี่ จนว่าว่าน่ะบ่มีน้ำตาเพิ่น <laughs> มันก็มีอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นความอัน โศกเศร้าเสียใจที่ว่าบ่ได้เห็นกันซินี่ค่ะ อ่ะ แจ้งข่าวแล้วเลยนะคะเด้อก็ บอกกันไว้ค่ะข้าผู้เหลือเอ้ยน้องยังมีชีวิตอยู่ก็เฮอ รักกันค่ะรักกันนานๆรักกันจนกว่า จากวันนั้นจะบ่มีอันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องอยู่ให้มันได้แม่นบ่ค่ะ อยู่ให้มันได้ผู้ไปเพิ่นก็ไปดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ หมดอายุขัยเนาะค่ะเนาะถึงว่า อายุอย่างน้อยก็เจ็ดสิบปีนี่นะคะเอ้ยเอ้ยใหญ่เอ้ยก็ได้เอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังอายุน้อยอยู่ อยากให้อยู่นำสัก หลายๆได้สักยี่สิบห้า สามสิบปีสินะค่ะเนาะ ก็มันก็เป็นร้อยก็มันก็เกินไปเอาสัก ยี่สิบปีเนาะค่ะเนาะสิบห้าฮอดยี่สิบห้าปีนี่ก็อยากให้อยู่นำแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันก็ มันเป็นความคิดซื่อๆเนาะค่ะเนาะได้แต่คิดแต่ว่าวิถีชีวิตจริงๆแล้วมันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะร่างกายเพิ่นบ่เฮอร่างกายเพิ่นหัวใจเพิ่นหยุดเต้นสิค่ะก็ ช่วยแล้วแต่ว่าบ่สามารถที่จะฟื้นคืนได้ก็ต้อง ปล่อยกันอันจากไปเนาะค่ะเนาะเหลือไว้แต่ความรักเฮอกันและกันนะคะ ก็มีแต่ความรักความผูกพันแล้วก็ความทรงจำที่ดีๆเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ทั้งไห้ทั้งหัวค่ะเอ้ยก็ลางเทื่อก็นั่งคิดไปก็สมัยอันเป็นวัยอ้อๆเพิ่นก็ยังสาวเอ้ยก็ยังสาวเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นคุยกันก็ม่วนเนาะค่ะเนาะพากันกินตำมะฮุ่งส้มตำมันแต่ก็เว้ากันไปเนาะอันส้มปักเสียนปิ้งปลาเนาะค่ะเนาะอัน อันหมูอียงหมูอียอแหนมเนาะค่ะเนาะเพราะเราเป็นคนบ้านนอกว่างั้นเถอะปะ ความรักอันก็ล้นเหลือเด้อค่ะบัดนี้วันนั้นก็บ่มีมาอีกเด้อค่ะก็เหลือแต่แค่ความทรงจำ เหลือแต่ความทรงจำก็เป็นความทรงจำที่ดีค่ะเอ้ยหันก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆก็มีแต่ว่าขอบคุณเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็คือแม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่เพิ่นอันเลี้ยงดูเฮามาค่ะอย่างดีบ่ให้ขาดแต่จักอย่างเนาะค่ะเนาะอย่างอื่นเฮาก็สู้ต่อไปแล้วก็ ดำเนินชีวิตแบบ ที่เฮาต้องการเนาะค่ะเนาะบ่ให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็ดูแลสุขภาพของอันตัวเองเนาะค่ะของคนรอบข้างแม่นบ่ค่ะเฮาก็มีแต่ส่ำนี้บ่ค่ะเอ้ยก็ได้ อันนี้มันเป็นอัน ความมันเอ้ยเว้าให้ฟังค่ะถ้าอันเข้ามาทักทายเอ้ยก็คำฟังจนจบก็ ก็เป็นข่าวอันที่เอ้ยแจ้งไปเนาะค่ะเนาะว่าเอ้ยของเอ้ยตุ๊กตาอันเสียแล้ว ก็ มีแต่คำว่าอวยพรว่าเฮอเดินทางโดยโชคดีค่ะ เดินทางโดยอัน ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่มีคนกลับมาบอกเฮาว่าเส้นทางสายนั้นมันเป็นแบบเหลอเนาะค่ะเนาะบ่มีเลยเด้อค่ะ ไปแล้วไปลับนี้เฮาก็มีแต่คนข้างหลังก็มีแต่คิดว่าเออมันเป็นสิเลอแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าถ้าไปแล้วก็คือไปเลยเนาะค่ะเนาะบ่ ไปลับก็คือบ่มีเพื่อกลับคืนมาบอกว่าโอ๊ย อันค่อยไปแล้วค่อยไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะก็คือว่ากลับคืนมาอยู่แต่ว่าคนที่ว่าเพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตเพิ่นต่อมาเพิ่นก็มาคืนแล้วเพิ่นก็เป็นเรื่องเล่าว่าไปยืนอยู่นำประตูเพิ่นบ่เปิดประตูเฮอเสียนสินี้เสียค่ะ อันนี้มันก็เป็นคำเว้าที่เพิ่นเว้าออกต่อมาให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนที่ว่าไปแล้วไปเลยนี่คือตายไปแล้วนี่เพิ่นบ่ได้คืนมาบอกเฮาเด้อค่ะว่าโอ๊ยเมืองนั้นเป็นแบบนี้เมืองนั้นเป็นแบบนี้แบบไปพ้อเผอแด่ไปอันแบบนี้แด่สิค่ะมันบ่มีค่ะ มันบ่มีนี่ก็คือว่ามันเป็นความคิดของเอยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าว่าคนอื่นเพิ่นเพื่อนๆว่าเออมันเป็นไปได้ก็เอยก็บ่ได้เว้าเผอเด้อค่ะเด้อมันเป็นที่ว่าเฮา จิตเจอเฮาอัน ต้องการสิ่งเหลือเนาะค่ะนำช่วงเวลาที่ว่าเพิ่นจากไปก็อันนี้ก็แล้วแต่อันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะเด้อเอยบ่ได้เอยบ่ได้ไปละลาบละล้วงเผื่อว่าอันเป็นไปได้เป็นไปบ่ได้นี่บ่ค่ะเอย คือสำหรับเอยตุ๊กตานี่ขอเฮอเอยของอัน แม่เนาะค่ะเนาะของเฮออัน เอยเอยใหญ่หรือว่าแม่ของเอยตุ๊กตานี้ไปเดินทางด้วยความดีค่ะไปก็ไปดีบ่เฮอมีความเจ็บความป่วยเนาะค่ะเนาะความเจ็บป่วยเพิ่นปวดหัวจอกหัวใจก็คือมัน หายสิ้นไปจากโลกนี้แม่นบ่ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยู่แล้วก็บ่เฮอเอาไปนำ เอาแต่หัวใจที่บริสุทธิ์ไปเนาะค่ะเนาะมีแต่ความรักเฮอค่ะเอยก็มีแต่ความรักเฮอผู้จากไปก็มีแต่ความรักเฮอเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็น่ะคิฮอดเฮาเฮาก็น่ะคิฮอดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาคิฮอดเพิ่นหลายเพิ่นก็คิฮอดเฮาซ้ำกันแม่นบ่ค่ะอันนี้มันเป็นความรู้สึกของเอยเนาะค่ะเนาะ เอยเอยตุ๊กตาก็มีแต่สิ่งที่ดีๆอันจดจำไว้ค่ะ เพราะว่าวันนี้มาถึงเฮาก็บ่สามารถที่จะยับยั้งได้แม่นบ่ค่ะ วันนี้มาถึงเป็นเป็นวันจากลาเนาะค่ะเนาะ เป็นวันจากลากันก็ ก็ต้องทำใจค่ะ ต้องทำใจก็ต้องทำเจอให้ได้เนาะค่ะเนาะเอาเอ้ยเบิ่งก่อนเอ้ยอัดไปจักวินาทีแล้วสิเจ้าอันนี้ จนว่าเพิ่นหึงโพดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ การจากลาวันวันวันที่บ่อยากให้มาเป็นก็ต้องมาถึงจนได้ค่ะ ก็ เศร้าค่ะ เศร้าแต่ก็เฮอพันเดินทางด้วยความดีเนาะค่ะเนาะ เฮอเฮอพันไปดีว่างั้นเด้อปะ ก็มีแต่ความทรงจำนะคะบัดนี้ก็ลางเทื่อก็ คำกี่ฮอดพันก็ก็น่ะใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะลางเทื่อมันมันก็เป็นอันคลิปพากินกาแฟนึกแต่บ่ออกก็เออสมัยหั้นเนาะค่ะเนาะก็น่ะก็น่ะมีอยู่ดอกค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าเราเศร้าอยู่เอ้ยว่า ไปแล้วไปเลยค่ะไปแล้วไปลับอันนี้ก็ เพื่อนๆก็ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องคนรักยังอยู่ก็ดูแลซึ่งกันและกันนะจ๊ะเด้อไปมาหาสู่กันอยู่เกื้อกันก็ได้ อัน คำบ่ไปมาหาสู่ก็โทรหากันคุยกันค่ะเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการอันสมัยใหม่เนาะค่ะเนาะถ้าบ่อันอยู่ห่างไกลก็เหมือนอยู่ใกล้กันแม่นบ่ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องใส่ใจกันแค่นั้นแหละค่ะบ่แม่นว่าผู้หนึ่งโทรไปแล้วผู้หนึ่งบ่รับก็มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะมันก็ต้องคือกันทั้งคู่แม่นบ่ค่ะ ก็ดูแลซึ่งกันและกันค่ะเอ้า กาแฟเอ้ยก็ ดื่มว่ามันหมดถ้วยแล้วเอ้ยก็น่ะอัน อันลากันเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าไปแล้วไม่กลับเนาะค่ะเนาะไปแล้วไปเลยไปแล้วไปลับ กลับไม่ได้ค่ะ กลับไม่ได้เพราะว่าร่างกายเฮาอัน บ่มีลมหายใจเสียแล้ว เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ว่าอันเพื่อนๆเข้ามาทักเอ้ยค่ะเข้ามาเบิ่งเข้ามาอัน กินกาแฟกับเอ้ยตุ๊กตามื้อนี้ก็ เล่าให้ฟังค่ะแจ้งข่าวว่าเอ้ยอันเสียชีวิตแล้วเด้อจ้ะเด้อ ก็ มีแต่คำว่าเฮอเดินทางโดยปลอดภัยเนาะค่ะเนาะแล้วก็คนที่อยู่ทางนี้ก็ ก็เฮอดูแลสุขภาพค่ะดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะดูแลซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันแฮ่งมีวันที่นึงที่ว่ามันค่อยๆจางไปค่ะความคิดถึงนี่มันก็อยู่ความคิดถึงความทรงจำนี่มันสิอยู่นำเฮาตลอดไปนะคะมันเอ้ยว่ามันบ่หายดอก เพราะว่าน่ะเว้าช่วงเหลือมาก็เพราะว่ามัน มันอยู่นำหัวสมองมันอยู่นำสายเลือดเฮาเนาะค่ะเนาะก็มีแต่ความคิดถึง แต่ก็เอ้ยก็ มีแต่คำว่าอวยพรให้เพิ่นไปดีค่ะโชคดีแล้วเอ้ยตุ๊กตาก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเอ้ยนะจ๊ะเด้อมารับรู้มาอัน มารับรู้นำกันเนาะค่ะเนาะคำอันมันเป็นคลิปที่ว่า เอ้ยก็แจ้งเนาะค่ะเจ้านะเพราะว่าเอ้ยบ่แจ้งข่าวสินะคะเอ้ยเพราะว่าเอ้ยลงไปอันช่วงอันที่เอ้ยแซดเอ้ยเศร้าเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่นบ่สบายถ้าได้ลงไปแล้วเราก็ต้องบอกว่าเพิ่นเป็นสิเลอเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเพิ่นบ่อยู่แล้วเด้อจ้ะเด้อเพิ่นจากไปแล้วค่ะเอ้ยของเอ้ยตุ๊กตา ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะที่ว่าเอออัน เพื่อนๆเข้ามาทักแล้วมาเบิ่งก็มาแสดงความเสียใจเนาะค่ะลางคนลางคนมันก็เลื่อนไปก็บ่เว้ากันก็เพราะมันเป็นโลกสังคมยุคใหม่แต่เอ้ยตุ๊กตาก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอเดินขออวยพรให้เอ้ยอันตุ๊กตาหรือว่าแม่เอ้ยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะเอ้ยใหญ่เนาะค่ะเนาะเดินทางด้วยความปลอดภัยไปสู่ สวงสวรรค์เนาะค่ะเนาะอันที่ว่าเฮาก็บ่สามารถที่จะหยั่งรู้เห็นได้เนาะค่ะเนาะเว้นแต่คนที่เพิ่นไปแล้วเพิ่นจึงอันรู้จักแต่ว่าเพิ่นก็กลับมาบอกบ่ได้แม่นบ่ค่ะก็บ่เป็นเตอค่ะก็มันเป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะเอาค่ะคือเพิ่นเดินทางโดยโชคดีแล้วเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆค่ะทุกบ้านทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อสวัสดีค่ะ